เด็กครับวันนี้ เรามาเยี่ยมใครเอ่ยนี่ เจ้าของเพลง cover เพลงอะไรนะ เพลงอะไรจำไม่ได้แล้วเพลงเลาะทุ่ง เลาะทุ่งเจ้าของเพลง cover นะครับ ได้ตั้ง200กว่าวิว <laughs> รู้สึกว่าเต้าหู้มันจะดูอยู่199วิว <laughs> ตอนมันมาอยู่นะ <laughs> โอ้เสียงกึกกักกึกกัก ข้างนอกเขาทำการก่อสร้างกัน เดี๋ยวจะพาไปดูการก่อสร้าง ให้น้องฟอร์ดพาไปดูนะครับนี่บ้านน้องฟอร์ดกำลังต่อเติมทำอะไรน้องเฟน
อยากกินแตงโม
พาลูกพาเลย นี่ครับเขากำลังทำบ้านใหม่ โอ้อันนี้ห้องครัวเขานะครับห้องครัวเขา นี่ นี่โอ้ทำหลังคาครับเขาทำต่อเติมหลังคา นี่ ไปพาลุงสนไปดูเขาทำยาหน้าบ้านหน่อย ไป
ต้องใส่ครับ
ที่นี่เขาจะทำไร่ยาสูบนะครับเดี๋ยว น้องฟอร์ดเนี่ยจะพาไปดู วิธีการทำใบยานะครับทำใบยาอยู่หน้าบ้าน ไปเราไปดูวิธีการทำใบยากัน ยาสูบนะครับว่า ก่อนที่จะเป็นใบยาสูบเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะครับ โอ้ทำไมรองเท้าลุงสนเป็นอย่างนี้ ไป เดินไปพาไปดูข้างหน้าว่า วิธีการทำโอ้บ้านน้องฟอร์ดเนี่ยรถเยอะแท้นู่นนะ3 คันนู่นนะนั่นของใครของช่างเหรอ
รถช่าง
โอ้รถช่าง
ช่างหลง
ครับ หน้าบ้านเขา กำลังจะไปพาไปดู การทำใบยาสูบนะครับนี่ ว่าขั้นตอนที่เขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ไปเดินไปเลย นี่ น้องฟอร์ดก็แนะนำสิว่าเขาทำอะไร
เขาลูด เขาลูด
เขารู
ใบออก
ดก้างออกไม่ใช่รูดใบออกก้าง
รูดก้างออกแล้วก็เอาประกอง
ใบ นี่เขาทำอย่างนี้เรามาดู นี่เห็นไหม ใบเขาเอามาบ่มให้มันเหลืองๆก่อนใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาก็จะรูดก้างไอ้แข็งๆออก ก็จะให้เหลือแต่ใบ อย่างนั้นนะครับมาอย่างนั้น นี่คนละกองเลยนะครับ ก้มหน้าใส่งึบๆเลยนะครับ <laughs> นี่โอ้ นี่ เต็มถุงเลยท่านผู้ชม เต็มถุงหมดเลยนะครับเขาต้องทำให้เสร็จในวันนี้นะครับ นี่ พอทำอย่างนี้เสร็จแล้วไปทำอะไรต่อ
ไปซอยค่ะ
เอาไปบ่มแล้วก็ซอย
เอาไป
อ๋อเอาไปบ่มก่อน
ให้มัน
ซอยแล้วก็ตาก
ให้มันออกเหลืองแล้วก็ไปซอยซอยแล้วก็ไปตาก
ซอยนี่คือการ
ตากสามแดดแล้วก็ม้วน
หั่นให้เป็นเส้น
จ้า
เส้น
เล็กๆอ๋อครับ
เอาเป็นเส้นเล็กๆ
แล้วก็ไปขายถุง
โอ้เนี่ยครับ รู้สึกว่า
แล้วก็เอาไปขายเอาไปขายเป็นก้อๆแล้วก็ใส่ถุงถุงละ10 โล
อ๋อถุงละ10 กิโล
จ้า
ชั่งกิโลขายรับตังค์
ถึงโลละ
จ้า
เลย
1,300 10 โล1,300
อ๋อ10 โลโลนี่1,300
ถุง
จ้า
ซื้อ1,300 1,250แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่ยาสวยไม่สวยยาเมาไม่เมา
ยาเมา
จ้า
โอ้
ยาเมามากก็แพง ยากลางก็มี
ครับ อ๋อมียากลางยาเมานะครับมีหลายเกรดนะครับ
ยา
หลายเกตสามเกต
ไปชิมเอาว่าเมามากก็ซื้อแพง
นะครับท่านผู้ชมครับ บางคนก็ไม่เคยเห็นนะครับเนี่ยว่าก่อนที่จะมาเป็นบุหรี่เป็นยาเส้นเขาทำกันยังไงนะครับเขาทำกันอย่างนี้นะครับ
นี่แหละ เขาทำแบบนี้แล้วค่ะเขาเป็นยาเส้นเขาก็เอาแบบที่เอาไปซอยซอยเสร็จปุ๊บก็
ตาก
ตากให้แห้งสักสองแดด
ครับ
เอาเป็นแผ่นเป็นเส้น
แดดที่สามเขาก็กู้
ตากสองแดดนะครับ แดดที่สามนี่ก็กู้เลย
พอยามันขึ้น ถ้ายามันขึ้นแดงแล้วเขาก็กู้
สีสวยๆสีแดงๆมะขามสุกอย่างเงี้ย
ถ้าสีมันไม่สวยไม่นี่เขาก็ตากเอาหมอกอีกหนึ่งหมอก
ครับ
เขาไปทำยาซองเขาไปทำยาเส้นเขาไปทำทุกอย่างได้
แล้วก็ไปอบไง
เอาไปอบเขาเป็นยาซองได้85กองทิพย์
ครับ
สายฝน
แล้วแต่ใครชอบนะ
นี่ ฝั่งนี้ก็กองเต็มเลยนะครับนี่โอ้โห
แล้วก็พูดเหมือนกันรูปเหมือนกัน
บ้านหลังนี้ไม่ธรรมดานะครับนี่ยาเยอะนะครับนี่ นู่นนะครับอันนี้คือส่วนที่รูดใบเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมาบ่มเตรียมบ่มนะครับ เอามากองไว้ก่อน อ้าวไหนบอกว่าจะพามาดูไม่เห็นอธิบายเลยเจ้าถิ่นเนี่ย <laughs> คนไม่เคยทำนะครับน้องฟอร์ดไม่เคยทำ
อธิบายไม่ถูกบางที
ไม่เคยทำ ทำแต่มัน
อ่ะคลิปนี้พามาดูพอหอมปากหอมคอก่อนนะครับเดี๋ยววันไหนว่างๆจะพาไปดูที่สวนนะครับสวนเขาจะสวยมากเลยนะครับ
สวนมันอยู่ข้างในจ้ะ
เนี่ยสวนเดินเข้าไปผ่านหนองบานเย็นเนี่ย
อ๋อครับครับ
ไปเห็นแผงยาตากเลย
สวนไกลไหมฟอร์ด
ไม่ไกลไม่ไกลไอ้พ่อ
ไม่ไกล
ไป
น้อง
ไปตรงนี้
พา
ฟอร์ด
พาเดินไปดูหน่อยไป
ป้า
พาเขาไปถูกดูในสวนยาหน่อย
นี่ ฟอร์ดเขาจะพาลุงไปดู ตรงนี้ใช่ไหม
ไปตรงนี้
อ๋อ
เดินไปเลยเดินไปเลย
ระวังหมากัดแล้วกัน
ฮะ
มาวิ่งไปนี่หมากัดเลย
วาย มากัดเลยเหรอ
ใช่ มันเคยกัดฟอร์ดแล้ว
เอา
<laughs> ฉีด8 เข็มเลย ไม่จะกลัวเข็ม
อ๋อมาทางนี้มันก็จะเป็นสวนยาลงไปตรงห้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ลงไปตรงห้วยเลย
เราไม่ไอ้นี่มันก็ไม่นั่นเราหรอ โอ้บ้านใครเนี่ยฟอร์ดสวยจัง
บ้านแม่แพท บ้านแม่แพท
เหรอ นี่เดินมานะครับเราก็จะเจอ สวนกล้วยนะครับเจอสวนกล้วยลงไปทางไหนล่ะ
ลง ไม่
เดี๋ยววันหลังค่อยมาดูดีกว่ามั้งเนาะ
ต้อง เลื่อนหลังค่อยมาดูดีกว่าไม่เห็นยาเลย
มันไกลเติบอยู่ด้วยเนี่ย
ไม่เปิด
อันนี้ก็เป็นบ้านของเขานะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสวนหน่อไม้นะครับเห็นริบๆไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมนะครับ ไปเรากลับดีกว่า
ไป
โอเคเดี๋ยววันหลังมาดูใหม่เนาะ หลังค่อยมาดูใหม่นะครับนี่ก็ ให้น้องฟอร์ดพาชมหมู่บ้านของเขานะครับ บ้านนี้คือบ้านอะไร
บ้านไหน
บ้านน้ำพองนะครับบ้านน้ำพอง มานี่อย่าไปเดินใกล้หมา บ้านน้ำพอง ตำบลศรีฐานนะครับอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่รู้จักนะครับ โอ้มีเสียงน้องน้อยร้องไห้ด้วย นี่ก็เป็นต้นลำไยนะครับต้นลำไยขนาดใหญ่เลย ตัวลุงก็เป็นบ้านน้องฟอร์ดนะครับ บ้านน้องฟอร์ดนี่รวยมากเลยรถเยอะ รถมารถมารถมา หลบรถหน่อย โอ้รถสามล้อโอ้ใบยา บรรทุกใบยามานะครับ แถวนี้เขาก็จะทำไร่ยาสูบกันนะครับ กลับมาบ้านน้องฟอร์ด เหมือนเดิมนะครับนี่ มาแดดมันร้อนเดี๋ยว ช่วงนี้แดดมันร้อนอยู่นะครับมันก็ไม่ค่อย จะ น่าเที่ยวเท่าไหร่นะครับ โอ้ตรงนั้นมีน้ำบาดาลเหรอ
ตรงนั้นมีน้ำบาดาล
อ๋อลุงชนเห็นกล่องตัวนี้มันต้องเป็นกล่องน้ำบาดาลแน่ๆเลย โอ้บ้านน้องฟอร์ดนี่มีครบทุกอย่างเว้ย มีน้ำบาดาลด้วย
สเก็ตบอร์ด สเก็ตก็มี นี่ไงสเก็ต
รับเชื่อแต่เมื่อคืนเราส่งจังหวะมาหาลูกเราไว้ของติดอยู่เหียงพอดีอะ มาพรสติ
อ้าวโอเคคลิปนี้เราก็ให้น้องฟอร์ดพาทัวร์ หมู่บ้านนะครับ
เดี๋ยวนะอันนั้นใหญ่
ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ